หลวงพ่อชาสุภัทโท ได้เมตตาชี้ทางออกบอกทางถูกให้กับลูกศิษย์ของท่านนะครับ ได้เข้าใจในเรื่องของบุญของบาปอย่างถูกต้อง ท่านสอนว่าการทำบุญนั้นใครๆก็ทำได้ โจรมันก็ทำได้ มันเป็นแค่เพียงปลายเหตุ แต่ว่าการไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ ก็คือต้นเหตุ ถ้าบาปเราไม่ทำอกุศลกรรมมันก็ไม่เกิด ท่านเน้นเรื่องการไม่ทำบาปนะครับ แล้วก็สอนชี้ทางออกบอกทางเดินให้กับลูกศิษย์ ได้เข้าใจโลกและเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง จะได้มีความสุขในชีวิตก่อนที่จะจากกัน 7 ข้อด้วยกัน ประการที่ 1 ท่านบอกว่าอย่าอิจฉาใคร เพราะว่า บินสูงแค่ไหน พอถึงเวลา ก็ร่วงหล่นลงมากันทุกคน หนีไม่พ้นในเรื่องของเจ็บในเรื่องของตาย แม้แต่กระทั่งพอถึงเวลาเกษียณ ก็ต้องเกษียณราชการเกษียณอายุกันทุกคน ไม่เว้นใครนะครับ ประการที่ 2 หัดมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ต้องรู้เท่าทัน ประการที่ 3 ให้ฝึกอภัย และก็ฝึกการปล่อยวางกับความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งมวลที่มันเกิดขึ้น ปล่อยวางอภัยไปทีละเล็กทีละน้อย ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มเวลาแห่งความสุขให้กับตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ ประการที่ 4 ท่านสอนให้ฝึกเข้าใจกับคำติคำชมนะครับ โดยเน้นว่า คำตินั้นเมื่อเกิดขึ้นก็ขอให้เราเฉยๆ ส่วนคำชม ก็ให้ปล่อยวางไป ถ้าติเพื่อก่อก็เก็บเอามาพัฒนานะครับ แต่ถ้าติเพื่อการทำลายก็อย่าเอามาใส่ใจ ประการที่ 5 ฝึกการเป็นผู้ให้ และก็ให้แบบไม่คาดหวังว่าจะได้กลับคืนมานะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการให้นั้นคือการสร้างคุณค่าของการที่เราได้เกิดมา ประการที่ 6 อย่าทำลายความหวังของใคร ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเขาที่เหลืออยู่ คือเขามีความหวังสุดท้ายเท่านั้นที่ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำลายความหวังของใครๆเขา ประการสุดท้าย ฝึกการพอใจและก็การไขว่คว้าแต่พอตัวนะครับ อะไรถ้ามันเกินกำลังก็ปล่อยมันไปซะ มีแค่ไหนก็พอใช้ก็พอใจแค่นั้น แล้วก็สรุปว่าถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร กรรมของใครก็ของมันเท่านั้นเอง